สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมเดินทางไปเที่ยวแม่กลอง จะเดินทางด้วยรถไฟแบบชิลๆแต่ก่อนจะไปแม่กลองผมจะต้อง มาขึ้นรถไฟที่วงเวียนใหญ่ ไปลงมหาชัย ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้า จะต้องไปเที่ยวแรกเลย ตอนนี้ออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ไปมหาชัยนะครับ คงใช้เวลาในการเดินทางไปถึงมหาชัยราว1 ชั่วโมง ซื้อตั๋วค่าเรือข้ามฟาก3 บาท ตอนนี้ผมอยู่ ฝั่งมหาชัยจะข้ามฟากนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่ง ท่าฉลอมกันนะครับ คนก็ ใช้ได้ มีทั้งมอไซค์มีทั้ง เด็กผู้ใหญ่ ตอนนี้เราก็มาถึง ท่าฉลอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินเท้าไป ที่สถานีรถไฟบ้านแหลม เพื่อจะขึ้นรถไฟไปยังแม่กลองตลาดร่มหุบนะครับ ท่าฉลอม เดี๋ยวเราจะต้องเดินเท้าไปสถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับเพื่อจะเดินทางไป แม่กลองตลาดร่มหุบ ที่จริงมันก็มี รถมอไซค์รับจ้างวินรับจ้างกับ3 ล้อนะครับแต่ผมไม่ชอบอ่ะ ผมชอบบรรยากาศชิลๆแบบ เดิน ผมชอบเดินแล้วก็มองนู่นมองนี่ตามข้างทางครับ ไปกัน นี่เป็นทางที่จะเดินไปสถานีบ้านแหลมนะครับ ระยะทางน่าจะประมาณ 200 เมตร น่าจะได้ สถานีรถไฟบ้านแหลมครับ วันนี้คนน้อยครับเพราะว่า ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ รถไฟยังไม่มาเลยครับ บ้านแหลม เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแม่กลองตลาดร่มหุบกัน เดี๋ยวรอรถไฟก่อนครับ น่าจะ ห้องจำหน่ายตั๋วครับ บ้านแหลม ไปแม่กลองเที่ยวแรก 7:30 น.นะฮะ จนถึง 4:30 น. 4:40 น. ซื้อตั๋วมาแล้วครับบ้านแหลมแม่กลอง 10:10 น.ของวันที่15 มีนา 66 ค่าตั๋วก็ไม่แพงนะครับ แค่10 บาท เดินทางก็น่าจะราว1 ชั่วโมง ไปยังแม่กลองตลาดร่มหุบ รถไฟจากบ้านแหลม ไปแม่กลองตลาดร่มหุบ มาแล้วนะครับ สีสันสดใสเชียว วันนี้คนไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ มันเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ ไป เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟไปเที่ยวแม่กลองตลาดร่มหุบกันครับ รถไฟออกแล้วไปเที่ยวแม่กลองกันตลาดร่มหุบ สองข้างทางก็จะเป็นบ้านคนนะครับ ได้บรรยากาศดี โอ้โห วันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก ชาวต่างชาติเต็มขบวนเลยครับ นั่งมาจนถึงแม่กลองเลย และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตลาดร่มหุบแม่กลอง นี่ครับ สองข้างทางจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่
ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบ
คนโคตรเยอะเลยอ่ะ สถานีรถไฟแม่กลอง ตลาดร่มหุบนะฮะ ตอนนี้รถไฟกำลังมาครับ ออกจากสถานีแม่กลอง ตลาดร่มหุบ ถือว่าเป็นอันซีนของที่นี่เลยนะครับ ทุกคนต่างใจจดใจจ่อที่จะถ่ายรถไฟนะฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบนะฮะ มาแล้วตลาดแม่กลอง มาได้นะครับ ตลาดแม่กลอง ตลาดร่มหุบ ตลาดร่มหุบ แม่กลองนะฮะ นี่ ใกล้ชิดกันขนาดนี้เลย ฮัลโหล บ๊ายบาย นี่
5 โลของใคร แดงจะพอหั่น
ตู้สุดท้ายแล้วครับ ก็ นี่ ไปแล้ว เมื่อรถไฟผ่านไปแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เอาพวกผ้าใบมาคุมกันอย่างปกตินะครับ แล้วก็ขายของกันอย่างปกติเหมือนเดิม แม่น้ำแม่กลอง สายน้ำที่ไม่เคยไหลย้อนกลับ บรรยากาศโคตรดีมากเลยอะ ตอนนี้ผมก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับไป กรุงเทพนะฮะ ข้างหลังผมเนี่ยเป็นขบวนสุดท้ายของวันนี้ 3:30 ก็เหมือนเดิมครับ นั่งจาก สถานีแม่กลอง ไปลงบ้านแหลมเหมือนเดิม แล้วก็ นั่งเรือข้ามฟากจากท่าฉลอม ข้ามไปฝั่ง มหาชัยแล้วต่อรถไฟจากมหาชัย กลับกรุงเทพ ก็ เที่ยววันหนึ่งพอดี สนุกดีครับ สนุกดี แต่วันนี้ โคตรร้อนเลย แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า บ๊ายบาย